สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาชมแปลงซอยคุณหญิงเฟส1แปลงเล็ก 104 ตารางวานะครับ ที่เราเปิดขายเหลือเพียง 2 แปลงสุดท้ายนะครับ ติดถนนสาธารณะนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ หน้าแปลงซอยคุณหญิงเฟส3นะครับ เป็นโครงการคุณหญิงเฟส3นะครับ ติด ถนนคอนกรีตติดเลียบคลองแอลนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าชมนะครับ แปลงคุณหญิงเฟส1นี่นะครับ เราก็เลี้ยวซ้ายลงนี้เลยนะครับ แม่โอเค อันนี้เราเข้าจากทางเลียบคลองแอลนะครับ จะใกล้มากๆนะครับ กับแปลงที่ดินคุณหญิงเฟส1 2แปลงนะครับ โอเคครับ ถนนนี้เป็นถนนสาธารณะนะครับ กว้าง 8 เมตรเลยนะครับ ที่เรียกซอยนี้ว่าซอยคุณหญิง เพราะว่าต้นซอยกลางๆซอยนะครับ มีบ้านคุณหญิงอยู่ดั้งเดิมแล้วนะครับ เขาก็เลยตั้งชื่อซอยนี้ว่าบ้านคุณซอยคุณหญิงนะครับ ซึ่งของเรามีด้วยกัน3เฟสนะครับ เราขายไปหมดแล้ว2เฟส อันนี้ เป็น แปลงเก็บตกนะครับเก็บตก แปลงละ104 ตารางวานะหรือมี2แปลงเท่านั้นนะครับ2แปลงเท่านั้น บรรยากาศก็ร่มรื่นมากๆนะครับ สามารถเข้าจาก จริงๆเข้าได้2ทางเลยนะครับ ทางจากเลียบ คลอง10แล้วก็จากเลียบคลองแอลนะครับ ซอยนี้ทะลุ เชื่อมต่อกันนี่ครับเราถึงแล้วนะครับ ขวามือนะครับ ขวามือนี่ นี้คือแปลงหนึ่งเนาะ แปลงหนึ่ง104 ตารางวานะครับ เดี๋ยวเราจะให้แมคโครเข้าเคลียริ่งนะครับ นี่แปลงหนึ่งนะครับ และก็นี่เป็นถนนเข้ากลางนี่ ซึ่งข้างในเรามีทั้งด้วยกันทั้งสิ้น8แปลงเราขายหมดแล้วนะครับ แต่แปลงที่เอามาขายตอนนี้แปลงหนึ่งกับแปลงสองนี่ครับ ติดถนนสาธารณะแบบนี้เลย ท่านใดสนใจรีบติดต่อทีมขาย 88 เข้ามาเลยนะครับ เงื่อนไขพิเศษสดผ่อนได้ทุกเงื่อนไขนะครับโฉนดเราพร้อมโอนนะครับโฉนดเราพร้อมโอนเนื้อที่เพียง104 ตารางวาเท่านั้นนะครับ แปลงเล็กหายากครับแบบนี้ นี่เดี๋ยวเราให้ดูทีนี้จากคลอง10เลียบคลอง10นะครับ เข้ามา นี่จะเจอแปลง2ก่อน แล้วก็ ถนนสาธารณะนะครับ ถนนซอยนี่แปลงหนึ่งนะครับ แปลงหนึ่ง เข้ามาจากเลียบคลองแอลนิดเดียวนะครับ ด้านโน้นเนาะ โอเคครับ ท่านใดสนใจติดต่อทีมขาย 88 ขอบคุณครับ